สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาที่สุพรรณนะคะ มาติดตามผลงานที่ใช้สมแดงประทับใจสมแดงกับเรานะคะ ซึ่งใช้สมแดงมาหกปีแล้วนะคะ ที่ข้าวนะคะ จะเกี่ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยววันสองวันนี้นะคะ ข้าวหอมเวียดนาม มารู้จักกับพี่เขาเลยแล้วกันเนาะเกษตรกรที่สุพรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่บูลสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่ชูชินนะคะ
อ่า
ค่ะ พี่ชูชินเนาะบอกนิดนึงนะคะว่า พี่ใช้สมแดงกับนาข้าวเนี่ยค่ะ ใช้ยังไง
อืมก็ใส่ล่างว่านปุ้ยก็ฉีดยาพีแล้วก็ใส่ส้มแดงไปเลย ส้มไปเลยทีเดียว
ผสมยาเพี้ยไปเลยใช่ไหม
อ่าส้มไปกับยาเพี้ยเลย
ค่ะ แล้วฉีดกี่ครั้งแล้วคะพี่ข้าวรอบนึงอ่ะ
ข้าวรอบหนึ่งก็ประมาณห้าหกครั้ง
ห้าหกครั้ง
อ่า
แล้วเห็นว่าเนี่ยค่ะโมติเวเตอร์เราเนี่ย พี่ใช้ช่วงไหน
ใช้ช่วงข้าวรวงโน้ม
รวงโน้มจะเข้าไปน้ำนมอ่ะนะ
ข้าวเริ่มจะเป็นน้ำนม
ค่ะ แล้วพี่ผสมเท่าไหร่ยังไงคะ
ใช้นี่มาทีนี้ไอ้สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
กระส้มไปกระส้มแดงนี่ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
อ่า
ได้ยินว่าประทับใจนักหนาเลยกับขวดโมติเวเตอร์ขวดนี้ มันดียังไงพี่
ก็ทำให้เม็ดเต่งเม็ดไส้นั่นแหละ
ไม่เต็งไม่ใสไหนยังไง
น้ำหนักดี
มันตรงเขาดูตรงไหน
ดูนี่
อ๋ออืมค่ะถือว่าประทับใจใช่ไหมคะเข้ามาได้ขนาดนี้
อ่า อ่า
ดีมากเลยใช่ไหมพอใจไหมคะพี่บุญ
พอใจจ้ะ
ค่ะ
จะไปเกี่ยวอย่างไงเนี่ย
อืม เปียก
ใช่
น้ำนี่ยด
บุญใครรู้จักพี่บุญแล้วใครจะเป็นยังไงบ้าง
ก็จะรวยจ้า
ใครรู้จักพี่บุญแล้วจะรวย พี่จูชินล่ะคะ จริงไหม
จริง
จริงนะสโลแกนของเรานะคะ สมแดงรู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นรวย
รวย
รวยค่ะ ขอบคุณค่ะ